ครั้งแรกนี่มันยังไม่ได้เป็นวรรณกรรมสัญจรนะ แต่ผมคิดว่าผมสอนพวก การอ่านวรรณกรรมวิจารณ์อะไรพวกนี้ผมก็เลยอยากให้เด็ก ได้พบวิทยากร จากส่วนกลางหรือคนที่เป็นนักเขียน แต่ว่า ผมก็ไม่อยากจัดอยู่ที่มหาลัยเพราะว่ามันเป็นห้องเรียนใช่ไหมก็อยากให้มันมีบรรยากาศก็เลยพาออกมานอกสถานที่ ครั้งแรกก็ไปที่ตาดโตนชัยภูมิน้ำตกตาดโตนแล้วก็เชิญนักเขียนมา 3-4 คน แล้วก็มาคุยกันทั้งคืนกับเด็กๆก็สนุกดีก็รู้สึกว่าเด็กสนใจ พอปีที่สองก็ทำอีกแต่คราวนี้เริ่มจะชัดเจนขึ้นนะเช่น มีการพูดเรื่องงานเขียนเรื่องวิแนวการเขียนหนังสืออะไรพวกนี้ แล้วก็มันตอนนั้นก็มีเป็นวิชาการด้วยนะมีการวิจารณ์อะไรพวกนี้ แต่หลังๆมาครั้งที่สองที่สามก็เริ่มว่าน่าเราจะมีค่ายงานเขียนเนาะ แต่ตอนแรกก็ทำแค่คืนเดียวกับวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ต่อมาเห็นว่าเด็กนี่ก็สนใจ ก็เลยคิดว่า น่าจะลองขยายมันเป็น สัก2 วัน 3 วัน 2 คืน ก็เลยเริ่มจัดแล้วก็เชิญนักเขียนมามากขึ้นมีการแบ่งกลุ่มที่ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นงานเขียนมีการวิจารณ์งานก็จะเป็นอย่างนั้นมาพอสมควรเลย
ยังอยู่ ดาริกายังอยู่
แม่ยังคงเคลื่อนไหลไม่เคยหยุด ขณะมวลมนุษย์ไม่หยุดฆ่า นับตั้งแต่แม่โขงเรื่อยลงมา สู่มรรคาแห่งสงคราม
มาดีๆมา
เพื่อนผมก็ได้เรื่องนั้นน่ะ
ตกมาตาย
เพื่อนผมก็ได้
ไอ้เก่งอยู่ได้
เกือบจะดีแล้วไงเกือบจะดีแล้ว
เพื่อนผมก็ได้
แม่ลูกความพันผูกเริ่มที่ตกความปก
ปีที่ทุ่งกำมังอ่ะถือว่าเป็นปีทดลองแล้วก็
คนมา
กลายเป็นต้นแบบนะฮะปีนั้นก็เชิญนักเขียนมาหลายคนคุณธีรภาพคุณกนกพงศ์ ผมก็จำรายละเอียดไม่ได้มันอยู่ในประวัติแต่ว่า ด้วยบรรยากาศด้วยสิ่งแวดล้อมที่มันดีก็คือ ทุ่งกำมังมันเป็นอุทยานแห่งชาติขนาดใหญ่แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์มีความหลากหลายมีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้แล้วก็ให้ความรู้ทาง เกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวกับสัตว์ป่าอะไรต่างๆระบบนิเวศก็กลายเป็นว่าเขาก็ได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้ไปด้วยทีนี้เรียนรู้ไม่เรียนรู้เปล่าก็ออกไปสัมผัสได้ไปเห็นสภาพธรรมชาติเราก็ถือเป็นอุบายว่าเอาสร้าง แรงบันดาลใจมาเขียนหนังสือนะเพราะมันเห็นสดๆร้อนๆมันก็เลยกลายเป็นต้นแบบของการเดินป่าตั้งแต่บัดนั้นนะแล้วก็ทำกันมา
น้ำไปเรื่อยๆจากนั้นก็เอา
ในผมสังเกตดูนะว่ามันก็ไม่ได้แค่มี เรื่องการเขียนแต่เด็กที่สนใจพวกนี้มันเป็นศิลปะด้วยกันใช่ไหมเขาก็จะมาเช่นผมอาจจะเจอเขา ในวงกิจกรรมหรือเพื่อนเพื่อนก็ชักชวนก็มาแรกๆก็มาเล่นสร้างบรรยากาศแบบรีแลกซ์กัน พอต่อมาเขาก็รู้สึกว่าสนุกเขาได้ มีเวทีได้แสดงตัวตน ก็ <coughs> เริ่มมาตั้งแต่กุ๋ยตะเกียงอะไรพวกนั้นตั้งแต่เขาเป็นนิสิตนะมาจากสาขาอื่นก็จะเป็นอย่างนี้มาตลอดอย่างล่าสุดเมื่อปีที่แล้วก็มีท็อปวงพาขาวม้าเนี่ยเขาอยู่คณะศึกษาศาสตร์วิชาเอกสังคมแต่เขาจะมากับผมอยู่จนเขาก็มีความเก่งกล้าขึ้นนะในพัฒนาไม่ได้ว่าเพราะค่ายนี้แต่ว่าเขาก็มีโอกาสมาช่วยหลังๆมาเขาก็จากมาแบบ ติดมาเป็นสมาชิกค่ายต่อมาเราก็ชวนเขามาเลยให้เขาเล่นดนตรีเป็นจริงเป็นจังขึ้นเด็กหลายคนเขาอาจจะมีความสนใจเรื่องเพลงวรรณกรรมเพลงเราก็มีกลุ่มเพลงพอมีกลุ่มเพลงมันก็มีสีสันเนาะเราได้เชิญวิทยากรอย่างน้อยหนึ่งคนต้องเป็นนักดนตรีเป็นนักร้อง มาเป็นวิทยากรด้วยแล้วก็มาร้องเพลงให้ฟังด้วยอย่างเนี้ย
คนเขาเยือกหวังเพียงผู้เดินทางผ่านไป ให้ไกลสุดไกล เพียงผมเดินผ่านนั้นไปไม่มีวันเส้น กองเกวียนยังเคลื่อนไหล ชีวิตมีวันเส้น คนไม่มีวันพอ
คือผมก็ไม่ได้หวังอะไรเลยนะคิดว่าทำไปเดี๋ยวถ้ามันเกิดอะไรก็หยุดไปแต่ว่า <coughs> พอถึงฤดูมันเนี่ยผมจะเรียกว่าถึงฤดูถึงเทศกาลมันเด็กก็จะมาถามปีนี้เราจะไปไหนกันอาจารย์เราจะทำยังไงอาจารย์จะเชิญใครมามั่ง ผมบอกจะไปกันอีกไหมจะจัดอีกไหมพวกเราจะจัดอีก ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ผมคิดว่าในช่วงถ้าแบ่งเป็น3ช่วง3ใน2ทศวรรษกว่าๆเนี่ย ในทศวรรษแรกเนี่ยผมจะมีบทบาทในเรื่องของการจัดการ มากขึ้นค่อนข้างมาก แต่พอมาช่วงทศวรรษหลังเนี่ย มันกลายเป็นว่าผมเนี่ยถอยออกมาเป็นที่ปรึกษามากกว่าส่วนการจัดการก็เป็นเรื่องของเด็กอย่างพอมาถึงวันนี้ชัดเจนขึ้นนะทำหนังสือเริ่มหลังจากนั้นก็เริ่มมีการทำหนังสือค่าย มีลูกศิษย์ที่ไปนั่นแหละเขียนเพลงกลายเป็นเพลงมันก็เลยเกิดเป็นแนวปฏิบัติขึ้นมาเป็นขนบขึ้นมาว่าจะต้องมีเปิดงานต้องมีร้องเพลงวรรณกรรมสัญจร แล้วก็จะต้องมีการไปเดินป่า แล้วก็ไม่เปลี่ยนนะผมถามว่าจะเปลี่ยนอะไรไหมเด็กๆก็บอกเอาอย่างนี้แหละคือรุ่นพี่ ไอ้รุ่นน้องที่มันเข้าไปซ้อนรุ่นพี่มันก็เห็นมามันก็มาทำกันแบบนี้
พรุ่งนี้เช้าน้ำค้างจะร้างเถื่อน พรุ่งนี้เช้า น้ำค้างจะร้างเถื่อน เท่าธุลีจะลอยเลื่อนกับลมไหล เพียงผ่านพบไม่ผูกพันไม่เป็นไร เพียงผ่านพบ ไม่ผูกพัน ไม่เป็นไร เพราะนี่คือ ยุคสมัยอันเฉยเมย อยากให้เราอยู่กับยุคสมัย บางเราในบางไพร ไพฑูรย์ธัญญาปรบมือให้เขาอย่าปรบมือให้ผม ขอบคุณมากครับ
ตอนนั้นเราเป็นนักศึกษาเป็นนิสิตเนี่ย เราก็มองว่าเราเป็นนักเรียน แต่โอกาสที่เราได้เจอนักเขียนเนี่ยคือคนที่เป็นนักเขียนมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ ไพรินทร์ รุ้งรัตน์นะคะศิวการปทุมสูตร สุชาติสวัสดิ์ศรี ชาติกอบจิตติอย่างเงี้ยนะคะ มันโอกาสยากอ่ะพี่มองว่ามันเป็นโอกาสที่ยากมากกับการที่ นักอ่านสักคนหนึ่ง จะมีโอกาสได้เจอคนเขียนหนังสือ แล้วพอมีโอกาสได้เจอกันเนี่ยเราก็สามารถคุยกับเขาถามเขามันสามารถปลุกแรงบันดาลใจสร้างไฟฝันในหัวใจเรามากเลยว่า อาชีพนักเขียนมันก็อยู่ไม่ไกลเรารู้เทคนิครู้วิธีการรู้กลวิธีเนี่ย ทำไมเราจะทำไม่ได้
เมื่อทุกคนมีแรงบันดาลใจ ทุกคนมีอะไรที่อยู่ในใจลึกๆแล้ว แต่ว่าบางทีไม่รู้จะแสดงออกมาทางไหน แต่พอพวกเขามาเห็น สัมผัส กับคนที่เป็นไอดอลของเขา คนที่เป็นกวีซีไรต์คนที่เป็นศิลปิน ในด้านต่างๆเนี่ย มันเริ่มทำให้เขามองเห็นจุดคลำทางเจอนะฮะ สมัยก่อนเนี่ย ถ้าเราอยากจะเป็นอย่างไรเราต้องอ่านให้เยอะ อยากจะเป็นเหมือนใครก็อ่านหนังสือของคนนั้นให้เยอะ แต่ครั้งนี้ไม่ต้อง วรรณกรรมสัญจรทำให้คนอ่านหนังสือ คนที่รักในศิลปิน หรือคนที่รักในกวีได้มาเจอกัน ได้มาพูดคุยกัน มาหาค้นหาตัวเองจนมันค้นเจอ และทำให้ค่ายวรรณกรรมสัญจรมันสร้าง เรียกว่าสร้างเพชร แต่ละเม็ดแต่ละเม็ดค่อยๆเจียระไนเจียระไนขึ้นมานะฮะ
ฉันนั่งรถขึ้นเขาเข้าค่าย เธอว่างมงายโง่งั่ง ฉันอยู่กลางกวีชื่อดัง เธอว่าดูสิ้นหวังช่างกระไร ฉันอยู่ท่ามกลางขุนเขา เธอว่างี่เง่าไม่เอาไหน ฉันให้ความฝันบันดาลหัวใจ เธอว่าฉันคิดอะไรดูเลื่อนลอย ฉันรักคลั่งกวีกรการ เธอว่าโบราณเสื่อมถอย ฉันรักต้นไม้ไพรดอย เธอว่าฉันด้อยอุดมการณ์ เธอจ๋าฝันเธอเล่าไฉน เลิศหรูยิ่งใหญ่หอมหวาน ต่างฝันต่างกันต่างงาน อย่าพาลหมิ่นฝันของฉันเลย
2 ทศวรรษมีห่วงสักห่วงไหมครับที่อาจารย์คิดว่าไม่ไหวแล้วเลิกแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้ว
เคย ก็มีอาจจะมีช่วงที่ว่ามันเกิดความท้อแท้ ท้อบ้างนะเช่น บางปีมันขลุกขลักนะเหมือนนิสิตเหมือนกับว่าเตรียมตัวไม่พร้อมอะไรพวกนี้
ครับ
แต่พอเอาไปเอามาก็พอมาจัดงานปั๊บไอ้สิ่งที่มันล้มมันทุลักทุเลมันติดติดขัดขัดมันก็ดำเนินไปด้วยดีก็รู้สึกมันก็หายเหนื่อยเด็กก็บางทีเราก็มีการต่อว่าอะไรกันมีการตำหนิติติงกันแต่สุดท้ายก็โอเคมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
เมล็ดพันธุ์ที่เกิดขึ้นมากขนาดนี้จากค่ายตั้งแต่เริ่มต้นมาถึงปัจจุบัน อาจารย์คาดหวังอะไร จากกลุ่มคนหนุ่มสาวที่มาร่วมค่ายวรรณกรรม
คือแรกๆผมก็ไม่เห็นอะไรนะ
ครับ
แต่พอเวลามันผ่านไปประมาณทศวรรษหนึ่ง พอเขาเติบโตขึ้นเขาจบไป ก็เห็นหลายคนน่ะเขาได้เข้าไปสู่วงการนี้ไม่ว่าจะเป็นวงการสื่ออย่าง ต่างๆนะฮะหรือว่าวงการเขียนโอเคแม้วันนี้ตัวตนเขายังไม่ชัดเจนมากนักนะแต่ผมคิดว่าหลายคนก็ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความมั่นใจ แล้วหลายคนอีกที่อาจจะอยู่ในแขนงอื่นเช่นไปทำละครไปทำอะไรต่อมีอะไรเนี่ยทำหนังสือ เขาก็ถือว่ายังอยู่ในเครือข่ายนะ ผมคิดว่ามัน เมื่อกี้ฟังคุณศักดิ์สิริบอกว่า เนี่ยอานิสงส์จากมาค่ายอาจารย์บางทีไปเดินอยู่ในศูนย์การค้าที่กรุงเทพก็มีคนมาทัก แล้วแนะนำว่าเนี่ยหนูอ่ะเคย เล่าให้ฟังว่าไปเข้าค่ายวรรณกรรม กับอาจารย์ธัญญาแล้วก็ได้เจอวิทยากรพี่เป็นวิทยากร แล้วคุณศักดิ์สิริบอกว่าเนี่ยมันอยู่ข้างในของเขา มันอยู่ข้างในของเขาเพราะว่าเราวิทยากรบอกว่าเราพูดกับพวกเขาเนี่ยเป็นภาษาอีกแบบหนึ่งเพราะนั้นมันต้องอยู่ ในตัวเขาบ้างตกค้างอยู่ผมคิดว่าแค่นี้ ส่วนเขาจะเป็นนักเขียนไม่นักเขียนผมไม่ได้สนใจนะเพียงแต่ว่าถ้าเขาเกิดจิตใจรักการอ่าน รักธรรมชาติมองเห็นความสัมพันธ์ของ ว่าคนเรานี่มันอยู่ภายใต้บริบทอะไรบ้างไม่ใช่มุ่งแต่ตัวเองอย่างเดียวเนี่ยนะผมคิดว่านั่นก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐแล้วนะฮะสื่อสารมวลชนมาแล้วใครอีกวิทยากรขอเชิญวิทยากรนะครับ วิทยากรทุกท่านเชิญทางนี้นะครับ ก็ตอนนี้พี่เบ สารคดีเรื่องสั้นเอาตรงไหนครับท่าน
เสน่ห์ของวรรณกรรมสัญจรมันไม่ใช่เรื่องของการที่ว่า จะเป็นวรรณกรรมสัญจรเพียงอย่างเดียว
ครับ
แต่มันอยู่ที่หนึ่ง คนที่เรามาพบมาเจอใช่ไหมฮะคนอย่างนักเขียนซีไรต์
อืม
กวีศิลปิน
อืม
และบรรดา ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ธัญญา ถ้าเราจะพูดว่าวรรณกรรมสัญจรมันก็เป็นเหมือนกับงาน รวมรุ่นแบบย่อยๆ ของบรรดาคนที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ธัญญา ว่าอย่างนั้นก็ได้
ครับ
ผมคิดว่ามันมีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่หนึ่งตัวสถานที่ ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติเป็นหลักนะฮะหรือเขตห้ามล่าอะไรพวกนี้ก็อยู่ในธีมเดียวกันเนี่ยมันมีความหลากหลายมันมีเสน่ห์ของมันอยู่แล้วเรื่องธรรมชาตินะฮะ อันที่สองคือตัววิทยากรนะฮะวิทยากรจริงๆก็มาวนเวียนกันอยู่ซ้ำๆนะฮะ อันที่สามก็คือ ตัวเด็กที่มาร่วม เด็กที่มาร่วมจะมีทั้งเด็กหนึ่ง เด็กที่เข้าใหม่เลยซึ่งเราอยากผมอยากให้เด็ก ปีหนึ่งเนี่ยนะเขาได้เข้ามาสัมผัส แม้ว่าเขาจะยังเขียนอะไรไม่เป็น แต่ผมคิดว่ามันจะได้ข้างใน มันจะได้เห็นเขาจะได้ตื่นตัวได้ผมว่าเกิดแรงบันดาลใจอะไรสักอย่างอะสำหรับเขาอะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่หลังจากนั้นมาเหมือนกับว่าพอเขาได้เข้ามาร่วมแล้วนี่พอปีต่อไปมีการจัดอีกเขาจะเข้ามาอีก
แรกๆปีหนึ่ง รู้สึกว่าไม่อยากมาเพราะเหมือนกับว่าจะทำให้เพื่อนหรือว่าอาจารย์ลำบากไหมเกี่ยวกับอาหารการกินแต่เห็นพอเพื่อนกลับไปมอแล้วคือเพื่อนเล่าว่ามันสนุกแบบนี้นะหนูก็เลยตัดสินใจว่าเราน่าจะมาเข้าค่ายสักครั้งหนึ่งพอปีที่แล้วหนูก็ได้มาคือ มันสนุกยิ่งกว่าที่เพื่อนเล่ามาอีกอะค่ะ คือมันได้อะไรหลายๆอย่างเนาะอย่างน้อยพวกเราได้พบปะ นักเขียนในดวงใจค่ะ เราได้เรียนรู้ธรรมชาติด้วยค่ะแล้วก็ ปีนี้ก็เลยตัดสินใจมาอีกครั้งหนึ่งว่าเนาะ สนุกเนาะสนุกค่ะ
เขาไม่ค่อยว่างนะเขาไม่ค่อยว่างนะดนตรี ผมยุ่งตลอด
ตอนเช้า
เรื่องบ้านเกิดนะเรื่องบ้านเกิดของพี่หนุ่ม
ตี 4 ตี 5
ใช้ไปใช้ตาผม
ตอนนั้นพี่เป็นประธานชมรมวรรณศิลป์คนแรกเนี่ยตอนอยู่ปี3แล้วพอปี3มาเป็นประธานพอปี4เนี่ยเราก็หมดวาระก็ให้น้องปี2ขึ้นมาซึ่งจะมาอยู่ปี3เป็นประธานต่อ เราก็แอบหวังลึกๆว่ามันเป็นการสืบทอดมันเป็นการส่งตำแหน่งส่งต่อ1ส่งต่อตำแหน่ง2มันส่งต่ออุดมการณ์ต่อไปยังรุ่นน้องแต่เราก็ ไม่คิดว่ามันจะยาวนานมาถึงปัจจุบันเราคิดว่ามันอาจจะอยู่ได้ไม่นานตามกระแสสังคมตามกระแสอะไรต่างๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลพี่ว่ามันขึ้นอยู่กับตัวหลักสำคัญซึ่งเป็นเหมือนกับ ศูนย์รวมใจของคนทุกคนที่มาเรียนม.สารคามอะเนาะ นั่นก็คืออาจารย์ธัญญาที่มองว่าหากมหาวิทยาลัยหรือว่าสถาบันอุดมศึกษาไหนเนี่ยมีครูแบบนี้เด็กมันก็จะมีพลังใจในการขับเคลื่อน แม้บางครั้งเนี่ยครูจะล้า เนาะแต่ว่าเด็กที่ผ่านมาเอ๊ะทำไมหนูเรียนเอกไทยทำไมหนูไม่ได้ไปวรรณกรรมสัญจรทำไมมาปีนี้มันไม่มีค่ายมันจะเป็นเหมือนกับเป็นแรงกระทุ้งอีกแรงหนึ่งทำให้ครูเนี่ยเหนื่อยไม่ได้ ในขณะที่เด็กก็มีกำลังใจเป็นการเสริมให้กันมันถึงมีอายุยาวนานมาขนาดนี้ พี่ว่าถ้ามาเรียนม.สารคาม แล้วคุณเรียนเอกมนุษยศาสตร์ภาษาไทยอ่ะ คุณต้องสำเร็จค่ายวรรณกรรมสัญจร คุณถึงจะ เป็นเด็กเอกไทยที่สมบูรณ์แบบ ไม่เช่นนั้นก็คือ คุณไม่ได้เรียนม.สารคามและไม่ได้เรียนมนุษย์ไทย
ก็มันผมก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นสถาบันมันยิ่งใหญ่มันจะต้องอยู่ต่อไปมันไม่จำเป็นนะ มันอยู่ที่ว่าถ้าวันหนึ่งลูกศิษย์ลูกหาเขาเกิดเห็นความสนใจ เขาอาจจะไปทำกันในรูปแบบอื่นก็ได้นะฮะซึ่งตอนนี้เขาพยายาม ระดมทุนกันทำกองทุนเขาคิดว่าต่อไปค่ายอาจจะเล็กลงอาจจะเน้นเฉพาะก็ได้ซึ่งก็แล้วแต่นะอันนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นไปของมันนะครับ
โดยหนังสือเล่มนี้นะคะบางเราบางใครเนี่ยพี่ๆที่เป็นครูลูกเอกไทยนี่แหละนะคะได้ช่วยกันทำขึ้นมานะคะวัตถุประสงค์หลักก็คืออยากจะหาทุนนะคะ
บางเราบางใครเล่มแรกถือเป็น เล่มบูชาครูนะครับ เพื่อให้ประกาศตัวกองทุนก่อกองทรายเกิดขึ้นนะครับ
พวกพี่เคยเล่นก่อกองทรายกองนี้มา และสนุกมากทำเป็นปราสาททำเป็นโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานานะครับก็ทำก็เล่นกันมาก็เลยติดใจก็เลยสนุกก็เลยอยากให้มันกองทรายกองนี้ยังอยู่และก็ยังมีให้คนอื่นรุ่นต่อไปได้เล่นด้วย นะครับก็เลยเป็นกองทุนก่อกองทรายและเป็นหนังสือเล่มนี้นะครับพวกเราก็ช่วยกันนะครับการสนับสนุนของพวกเราคือการเอาทรายของตัวเองมาเทกองรวมกันในกองนี้ไว้เผื่อคนอื่นได้เล่นต่อด้วยนะครับช่วยกันสนับสนุนนะครับให้ทรายกองนี้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้คนอื่นได้เล่นได้เยอะขึ้นกว้างขึ้น และให้มันเป็นหาดทรายไม่ใช่แค่กองทรายกองเล็กขอบคุณครับ
แสงดาวยังส่องดวงศรัทธา เจอจ้า ท้าทายจุดหมายฝัน เรียนร่างพร่างพรายจุดหมายมัน สู่ฝัน สู่ไฟในวรรณกรรม
ในอนาคต ผมถ้าเกิดผม เกษียณอายุราชการนะสมมติ ใครจะทำต่อไหมผมก็ไม่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร นะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตมันเป็นเรื่องของคนที่ยังไม่เข้ามาแต่ในคนที่เข้ามาแล้วผมยังอยู่เนี่ยผมก็จะให้โอกาสเขาตรงนี้และผมคิดว่าผมก็ได้ให้สิ่งที่เป็นทางเลือกหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ดีๆในชีวิตเขาอย่างแน่นอน
นานานา ดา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 
คนเหมือนคน แต่คนไม่เหมือนกัน คนเหมือนกันแต่คนอย่างเธอไม่เหมือนใคร ใจของคน ผจญสุขทุกข์ไป ใจเหมือนใจ แต่ ใจใครไม่เหมือนเธอ ใจเธอดังตะวันเมฆหมอกบดบังไม่สำคัญเอื้อพลังแสงแบ่งปันผ่านกระทำอันสำแดง ให้แรงบันดาลใจ ให้ใจบันดาลแรงให้แรงบันดาลงาน บันดาลใจผู้คน โอ้ ใจเธอดังตะวันเมฆหมอกบดบังไม่สำคัญ เอื้อพลังแสงแบ่งปันผ่านกระทำอันสำแดงให้แรงบันดาลใจ ให้ใจบันดาลแรงให้แรงบันดาลงาน บันดาลใจผู้คน ใจเหมือนใจ แต่ใจใครไม่เหมือนเธอใจตะวันมั่นคงเสมอ ตะวันก็คือตะวัน ใจก็คือใจยิ่งใหญ่พลังสร้างสรรค์ คนหัวใจตะวัน คนหัวใจทนง คนหัวใจตะวัน โอ้ คนหัวใจ ทนง โอ้